เอาสมัยก่อนพี่ห่วงพลอยมากนะก็มีแต่คนเข้ามาจงมาจีบ
ใครวะ
อย่าให้กูพูดดีกว่า
พอเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยพี่เป็กก็จะมีเพื่อนแวะเวียนเข้ามาพี่เป็กก็จะแบบถ้าไม่จริงจังอย่ายุ่งน้องคนนี้อย่ายุ่งเพราะไม่เคยวางแผนในชีวิตว่าพอต้องแต่งงานพอต้องมีลูกพออยากมี partner ใครสักคนหนึ่ง ที่อยู่กับพลอยไปได้ตลอดคู่คิดคู่ชีวิตที่แบบรักเรา เคารพเรา respect เรา
นี่ก็คือผัวแหละ
เออนั่นแหละ
มึงจะมาทำเป็นคำคำจากความที่ดีได้หาทันไหม
หาให้หน่อย
ไม่ให้
ไม่หาให้ด้วยนะเพราะว่าเลยว่าผู้ชายเหี้ยๆเอาตีนเขี่ยก็เจอค่ะ
สำลักเลยใช่ไหมพอด่าพี่เหี้ยเหรอ
เพราะฉะนั้น ฮะเปล่านะ
คือพี่เหี้ยอยู่แล้วพลอยรู้
เออนี่พลอยรู้ชัวร์แต่น่ารักด้วยเขาเป็นคนเหี้ยแบบสุภาพบุรุษไง
ไอสัตว์มีใครด่ากูขนาดนี้บ้างเนี่ยฮะเหี้ยแบบสภาพบุรุษเนี่ย